ครับ สวัสดีนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเหรียญ ข้าวหลามตัดนะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น แจกผ้าป่าเพชรบุรีนะครับปี 2517 นะครับ เหรียญ หลวงปู่เอี่ยม แบบนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยสร้างโดยหลวงพ่อทองสุข เจ้าวาดวัดสะพานสูงนะครับ ตามประวัติของเหรียญนี้นะครับก็ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยในวาระที่ หลวงพ่อทองสุขท่าน กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ท่านได้นำผ้าป่าไปทอด ที่วัด บ้านเกิดของท่านด้วยนะครับพ.ศ. ก็ปีประมาณปี17นะครับพ.ศ. 2517 ครับ สำหรับ <coughs> วัดที่ท่านนำไปทอดเนี่ยตามที่สืบค้นจากประวัติดูนะฮะ ท่านถือกำเนิดที่ ตำบลบางขนานนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งที่ตำบลบางขนานเนี่ย จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดหนองว่า วัดหนองว่าเนี่ยจะเป็นวัดที่หลวงพ่อทองสุขท่าน ได้เล่าเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กนะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คาดว่าท่านได้นำพระป่าเนี่ยไปทอดที่วัดหนองว่านะครับ แล้วก็ในโอกาสที่ท่านไป ที่ จังหวัดเพชรบุรีบ้านเกิดของท่านเนี่ยท่านก็ได้นำเหรียญที่ท่านสร้าง รุ่นนี้นะครับ เป็นการสร้าง ในวาระโอกาสเฉพาะสำหรับ แจกญาติโยมที่ร่วม ในการทอดผ้าป่านะครับที่วัดหนองว่านะครับ จำนวนการสร้างก็ น่าจะเป็นหลักร้อยเหรียญนะฮะประมาณสัก ผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 400-500 เหรียญเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้สร้างเยอะแล้วก็สร้างในคราวเดียวนะฮะ ก็ ในคราวนั้นเนี่ยเมื่อสร้างเสร็จนะครับก็ได้มีการนำไปแจก นะครับ ที่วัดหนองว่า แล้วก็หลังจากกลับจากงานทอดผ้าป่าแล้วเนี่ยกลับมาที่วัดสะพานสูงนะฮะก็คาดว่าน่าจะมีจำนวนเหรียญเนี่ยเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ได้นำมาแจกญาติโยมบางส่วนที่วัดสะพานสูงนะครับ แต่อย่างที่พูดนะฮะก็คือจำนวนเหรียญก็จะมีจำนวนอยู่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เลยได้มีการจัดสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะที่วัดสะพานสูง สำหรับการจัดสร้างที่วัดสะพานสูงก็คือ จะอยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันนะฮะ ก็น่าจะอยู่ในปีเดียวกันคือปี 2517 เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในการจัดสร้างครั้งที่2เนี่ย ท่านได้นำบล็อกเดิมนะฮะที่ได้จัดสร้างครั้งแรกเนี่ย <coughs> นำมา จัดสร้างครั้งที่2แต่ว่าลักษณะเนี่ย ได้มีการ เปลี่ยนแปลงนะฮะ ตัวบล็อก อยู่จุดเดียวนะฮะตามที่ผมสังเกตดูเนี่ยจะมีการ ปรับเปลี่ยนอยู่แค่จุดเดียวก็คือ ทางด้านหลังนะฮะ ด้านหลังของเหรียญเนี่ยนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญเนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนก็คือว่า ตรงยันนะครับปลายยันตรงเนี้ยเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึงนะฮะ นะครับ คือตรงปลายยันเนี่ย <coughs> นะฮะ ตรงนี้นะครับ ปลายยันตรงนี้นะครับก็คือจะมีช่างเนี่ย เขาจะมีการเซาะร่องให้มัน ยืดออกมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ จากปลายที่เป็นลักษณะแบบปลายตัดนี่นะครับ ก็จะทำเป็นลักษณะปลายมนนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญวาระที่2เนี่ยที่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมเนี่ย ปลายยัน ตัวนี้เนี่ยตัวยันนะทรหดนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะมนนะครับไม่ใช่ลักษณะแบบปลายตัดแบบในวาระแรกที่สร้างนะครับ ก็จะมีจุดนี้จุดเดียวฮะที่จะแตกต่าง อันนี้พูดถึงตัวบล็อกนะฮะที่จะแตกต่างจากการจัดสร้างวาระแรกนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ เหมือนเดิมฮะก็คือจะเหมือนกันนะฮะ จะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญที่มีการจัดสร้างของรุ่นผ้าป่าเพชรบุรีเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการก็สามารถจะแบ่งได้2แบบนะฮะผมจะเรียกว่าบล็อก1กับบล็อก2แล้วกันนะฮะ คือบล็อกแรกนี่ก็จะเป็นที่นำไปแจกที่เพชรบุรีนะครับ ส่วนบล็อกที่2เนี่ยก็คือนำมาแกะ ปลายยัน ด้านหลังนะครับปลายยันด้านหลังเนี่ยฮะ มีการแกะใหม่นะครับ ก็จะเรียกว่าบล็อก2นะครับ สำหรับ ความแตกต่างนะครับความแตกต่างของ บล็อกแรกกับบล็อกที่2เนี่ยนะฮะ ผมก็จะชี้ให้ดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ก็ เอา บล็อกแรกก่อนแล้วกันนะฮะบล็อกแรกเนี่ย เราให้เรามาดูกันนะฮะว่า มีลักษณะที่ แตกต่างจาก บล็อกที่2อย่างไรนะฮะลักษณะของเหรียญเป็นอย่างไรนะครับ จุดแรกเลยนะครับจุดแรกเลยก็คือจุดที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ที่ด้านหลังนะครับ ก็คือปลายยันเนี่ย ปลายยันของ เหรียญบล็อกแรกนะครับจะเป็นลักษณะ เป็นปลายตัด เรียกว่าปลายตัดแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะ อย่างที่เห็นนะครับ เป็นลักษณะปลายตัดนะครับ ส่วนเหรียญรุ่น2นะครับ เหรียญบล็อก2นะฮะ เหรียญบล็อก2เนี่ยก็จะเป็นปลายมนนะฮะ ปลายยันจะยืดออกไปนิดนึงแล้วก็ ส่วนปลายเนี่ยก็จะมนนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้นำเหรียญจริงมาให้ดูก็จะให้ดูรูปแทนนะครับ รูปเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับผม นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญบล็อกที่2นะฮะบล็อกที่2เนี่ยปลายยันจะมนนะครับจะเห็นว่ามน นะครับ ตรงนี้นะฮะปลายยันตรงนี้นะฮะ เหรียญปลายยันจะมนนะครับในขณะที่ เหรียญบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าปลายยันเนี่ยจะเป็นปลายตัด นะฮะ นะครับ น่าจะมองเห็นนะครับเนี่ย ปลายยันจะเป็นปลายตัดนะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับ แล้วก็จุดที่2เนี่ย การเจาะหูเหรียญฮะการเจาะหูเหรียญเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าการเจาะหูเหรียญเนี่ย จะมีการเจาะเยื้องไปทางด้านซ้ายมือของเรานะฮะ เยื้องไปทางด้านซ้ายมือ คือจะไม่อยู่ตรงกลางเป๊ะนะฮะ จะเยื้องไปทางด้านซ้ายมือนะครับ หูเหรียญนะครับจะเยื้องไปทางด้านซ้ายมือนะฮะ นะครับ ดูจากด้านหน้านะเยื้องไปด้านซ้ายมือถ้าดูด้านหลังก็จะเยื้องไปด้านขวามือนะฮะ จะไม่อยู่ตรงกลางเป๊ะนะครับในขณะที่ เหรียญบล็อก2นะครับเหรียญบล็อก2เนี่ย ก็จะมีการ ปรับการเจาะรูใหม่นะฮะ ปรับการเจาะรูใหม่ ก็จะนะครับ ปรับการเจาะรูใหม่ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ตรงกลางเป๊ะเลยแล้วขนาดรูก็ดูว่าจะโตกว่า บล็อกแรกหน่อยหนึ่งนะฮะ ถ้าดูด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ เจาะรูตรงกลางเหรียญตรงช่วงระหว่างขอบซ้ายขอบขวาเนี่ย จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับแบบนี้นะฮะ อันนี้คือจุดที่2นะครับเรื่องการเจาะเหรียญ จุดที่3อีกจุดหนึ่งก็คือ หลังจากที่มีการปั๊มไปเรื่อยๆนะครับบล็อกที่2เนี่ย โดยที่นำบล็อกแรกมา ในการจัดทำนะฮะ เวลาปั๊มไปเนี่ยไอ้บล็อกที่2เนี่ยมันจะเกิด บล็อกแตกขึ้นมาตรงปลายยันตรงนี้นะครับ จะเกิดบล็อกแตกขึ้นมานะครับ ในขณะที่ บล็อกแรกเนี่ยไม่มีนะฮะบล็อกแรกทุกเหรียญจะไม่มีรอยแตกนะ ก็เดี๋ยวให้ดูรูปแทนนะครับมันก็จะมีรูปให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับปลายยันตรงนี้นะฮะ จะเห็นเลยว่ามันจะมีรอยแตกอยู่ นะครับเป็นขีดยาวยื่นออกมาอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ นะครับอันนี้ก็คือจุดที่3นะฮะที่ เราสามารถแยกแยะบล็อกได้นะฮะบล็อกที่1กับบล็อกที่2นะครับ อันนี้ชัดเจนนะมีทุกเหรียญฮะ บล็อกที่2นี่จะมีทุกเหรียญเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับ จุดที่4นะครับจุดที่4ก็คือรอยตัดนะครับ รอยตัดของ บล็อกแรกเนี่ย จะเป็นรอยตัดที่ เป็นรอยตัดของมีดใบเดียวกันนะฮะ ของมีดใบเดียวกันนะครับ รอยตัดจะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าที่ใช้ ตัวเดียวเนี่ยรอยตัดตัวเดียวเนี่ยเพราะว่าจำนวนการสร้างไม่เยอะนะฮะอย่างที่บอกแค่หลักร้อยนะฮะ ก็จะใช้ มีดตัดตัวเดียวนะฮะ นะครับจะใช้มีดตัดตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เหรียญ บล็อกแรกนะครับบล็อกหนึ่งนะครับ ก็จะมีลักษณะตัวตัดแบบเดียวกันหมดฮะ กี่เหรียญกี่เหรียญก็เหมือนกันนะฮะ ส่วน เหรียญบล็อกที่2เนี่ยบล็อกที่2เนี่ยจะใช้ตัวตัดใหม่นะครับ จะใช้ตัวตัดใหม่ซึ่งตัวตัดจะไม่เหมือนกับบล็อกแรกนะครับ พอดีว่าผมไม่มีให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ให้ทราบไว้ว่า ตัวตัดของบล็อกที่2เนี่ยจะไม่เหมือนบล็อกแรกนะครับ อันนี้ก็คือข้อ แตกต่างที่สามารถแยกแยะกันได้ระหว่างบล็อกที่1กับบล็อกที่2นะครับ ส่วนใครจะชอบบล็อกไหนนะฮะ ชอบการเล่นหาบล็อกไหนเนี่ยคือบางคนก็ชอบบล็อกที่2นะครับ บางคนก็ชอบบล็อกที่1นะฮะบล็อกแรก อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย นะครับที่ผม เคยมีอยู่เนี่ยก็ ทั้ง2บล็อกนะครับก็คือบล็อกแรกกับบล็อกที่2เนี่ยเป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเหรียญแท้ซึ่ง ก็เป็นเหรียญซึ่งเป็นรุ่นที่น่าสะสมนะฮะ ในขณะที่เหรียญข้าวหลามตัดรุ่นแรกเนี่ยปี07เนี่ยหลังยันเล็กนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นไปหลักแสนแล้วนะฮะ แต่ว่าในส่วนของ เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่หลักพันต้นๆนะฮะ ประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ในขณะที่เหรียญข้าวหลามตัดรุ่น100 ปีก็ขึ้นไป 7-8,000 แล้วนะถ้าสวยๆนะครับ ก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเหรียญข้าวหลามตัด รุ่น ผ้าป่าเพชรบุรีนะครับที่จัดสร้างโดยหลวงพ่อทองสุข เมื่อปี 2517 นะครับ โอเคครับก็ คิดว่าน่าจะได้สาระ ความรู้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเจอก็ น่าจะเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าต่อไปก็ หาไม่ได้แล้วนะฮะเพราะปัจจุบันนี้ก็หายากนะครับ ผมไม่ค่อยเจอแล้วนะปัจจุบันเนี้ย ถ้าเจอก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสวยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสภาพใช้ แต่ก็ซื้อเก็บนะฮะเจอก็ซื้อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีนะครับ